สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ แปดสิบ ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ส่องโปรไฟล์มินพีชญา CCO บริษัทดังรวยไม่ธรรมดา นางเอกสาว มินพีชญา วัฒนามนตรี เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในปี สองพันยี่สิบสอง มินได้เข้ารับตำแหน่ง CCO Chief Communication Officer ของบริษัทที่มีชื่อเสียง มินพีชญา วัฒนามนตรี มีชีวิตครอบครัวที่น่าสนใจ โดยครอบครัวของเธอประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งทำให้เธอมีพื้นฐานความรู้และความเข้าใจในด้านธุรกิจมาตั้งแต่เล็ก เส้นทางในวงการบันเทิงของมินเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อเธอเข้าร่วมการประกวด Miss Teen Thailand สองพันหก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง พร้อมกับรางวัลขวัญใจ สื่อมวลชน และ Miss i Mobile นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างจริงจัง